เอามาให้หมดเอามาให้หมด อย่าให้เหลือเลยนะลูก โอ้ยกองหญ้าเบิ่มเลยครับ นี่โอ้โห แรงเยอะมากเลยนะครับดูนะครับเด็กตัวนิดเดียว แต่แรงมากเลยดู หญ้ากองเริ่มเลยกวาดซะเรียบเลย เอามาจากโน้นเลย นี่ นี่ ตอนนี้วาวาอายุเท่าไหร่นะลูก6 ขวบนะครับนี่ดูแรงเยอะไหมกวาดขยะได้กองเริ่มเลยนะครับ นะครับนี่ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ นี่ดูนะครับ โอ้ สะอาดกริบเลยครับสะอาดกริบ สะอาดกริบเลยโอ้โห เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวแล้วสวนจะสะอาดเรียบร้อยมาก ฝั่งนี้ใกล้หมดแล้ว อีกกองนู้นหนึ่งตรงนู้นเลย กวาดมาให้หมดลูก โอ้โห วันนี้ลมเย็นสบายไม่ร้อน มายังมาหมดยัง กวาดที่ไกลๆเข้ามาก่อนลูกกวาดที่ไกลๆเข้ามาก่อน นี่ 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 โอ้โห สงสัยวันนี้กินข้าวมาเยอะแน่ แรงไม่มี แรงไม่ตกเลย ทีนี้ตรงไหนอีก นู่นนู่นไปตรงนู้นหน่อยได้ไหมคะ นู่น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 ตรงนู้นตรงนู้น กวาดเข้าไปที่ต้นไม้เลยค่ะ นี่กวาดมารวมตรงนี้ลูก เพราะว่ากวาดตรงนี้มารวมตรงนี้พอ ไม่ต้องไปไกล
มาเรียกไปแล้วเร็ว มาพาไปวัดแล้ว
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
วัดเขียนเขต
วัดเขียนเค้ก
หนูไง แปลกไงหนูไง ไปสิ